Zakaria. Now it's Bellingham. Fabinho get further than Alessandro Nesta.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกนะครับ kaling ในรายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกลางรับนะครับ Show Time ตัวใหม่ที่เข้ามานะครับนั่นก็คือ Zakaria นะครับที่มากับ skill อ่า Fortress นะครับ skill ที่จะช่วยนะครับในเวลาครึ่งหลังถ้าเราเกมนำนะครับครับอ่า Fortress จะมีการเล่นเกมรับที่ดีมากขึ้นนะครับผม skill นี้จะช่วยนะครับโดยผมจะอัพอ่า Zakaria นะครับไม่ใช่ Fortress จะเล่นดีมากขึ้นอีก Zakaria จะเล่นดีมากขึ้นนะครับผมโดย Zakaria นะครับผมจะอัพประมาณนี้นะครับศูนย์ หก สี่ หก สิบ ห้าสิบสี่นะครับจะทำให้ Zakaria ตัวนี้นะครับผมมีค่าพลังด้านในประมาณนี้นะครับ <coughs> Zakaria ร่างนี้นะครับจะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับอายุยี่สิบเจ็ดนะครับถนัดเท้าขวาน้ำหนักแปดสิบเอ็ดเล่นให้กับสโมสรโมนาโกนะครับมาในสไตล์ anchor man นะครับผมสามารถเล่นในตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ นะครับตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับ Overall ก่อน boost อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับ boost แล้วหนึ่งร้อยนะครับมีค่าพลังเกมรุกเจ็ดสิบครับ ball control แปดสิบสองครับ dribbling แปดสิบครับการไปกับบอลแปดสิบสองครับส่งสั้นแปดสิบเอ็ดครับส่งยาวแปดสิบเอ็ดครับแล้วก็มีค่าพลังเกมรับอยู่ที่เก้าสิบครับแย่งบอลเก้าสิบสองครับความดุดันเก้าสิบเก้าความไอการช่วยเกมรับอยู่ที่เก้าสิบสองครับ speed อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเลยนะ speed ต้นแปดสิบสองอันนี้ boost โค้ชชาบี้อลอนโซด้วยนะ kicking power แปดสิบสองนะครับผมความแข็งแกร่งเก้าสิบ jump เจ็ดสิบสี่นะ balance เจ็ดสิบ stamina แปดสิบหกนะครับ skill ใช้สองเท้าได้ high นะครับ skill จะมีดังนี้นะครับมี heading ครับ skill lightning shot ครับ long range shooting ครับ first time shot ครับ one touch pass man marking skill เกมรับ skill blocker skill fortress นะครับแล้วก็ skill fighting spirit skill ที่ควรใส่เข้าเพิ่มเข้าไปนะครับเป็น skill slide ไม่งั้นก็เป็น skill แย่งโหม่งนะครับแล้วก็ใส่เป็นถ้าเป็นตัวสำรองก็ใส่เป็น super sub ก็ได้นะครับหรือใส่เป็นพวก skill pass ต่างๆนะครับเน้นแบบเป็นพวก through passing skill วางบอลแบบ low lofted pass อะไรอย่างงี้ได้นะครับสำหรับใครที่เอา skill ไปยัดใส่ให้ Zakaria ตัวนี้นะ Zakaria ตัวนี้นะครับผมสามารถเอาไปเล่นในแบบ ดี เอ็ม เอฟ แบบตัวเดียวก็ได้นะหรือว่าเล่นคู่ก็ได้นะแบบเล่นประมาณนี้นะแผนนี้ก็แจ่มนะครับผมสำหรับผมนะผมคิดว่าแผนแบบกลางกลางสองตัวนี่กลางตัวต่ำสองตัวแบบ ซี เอ็ม เอฟ ยืนคู่กับ ดี เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ยหา Orchestrator มายืนคู่อะไรอย่างเงี้ยถือว่าแจ่มเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเล่นอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรกลางรับตัวเดียวนะในแผนนี้นะในการรีวิวนี้นะครับผมโดย Zakaria ตัวนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ไอ ดี จากน้องแชมป์นะครับที่ยืมให้มารีวิว Zakaria ร่างนี้นะครับถือว่าขอบคุณมากๆเลยครับเป็นน้องเป็นคนให้เอา ไอ ดี มาเปิดแพ็คนะพอดีพอดีว่าผมเปิดได้ Zakaria นะน้องเขาเติมมาแล้วก็ก็เลยได้รีวิว Zakaria ก็ถือว่าขอบคุณน้องแชมป์มากๆเลยครับที่ให้ยืมรีวิวนะครับผม ซากาเลียร่างนี้นะครับผมว่าเป็นตัวหนึ่งเนี่ยนะที่มีโอกาสที่จะติด meta มากนะเพราะว่าต่างประเทศใช้เยอะมากนะครับสำหรับซากาเลียร่างธรรมดาถือว่าแจ่มแมวแจวเรือใช้ได้เลยนะขนาดผมเคยเล่นร่างธรรมดามาก่อนยังแจ่มขนาดนี้ ร่าง Show Time จะแจ่มขนาดไหนนะอันนี้ผมก็เอามาลง rank ให้น้องเขาเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าซากาเลียร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาครับเริ่มการรีวิวซากาเลียร่างนี้นะมาครับจังหวะแรกก็เป็นตัวคอยแบบพักบอลอะไรได้นะครับจ่ายบอลได้โอเคนะครับการแทงบอลอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำได้เยี่ยมใช้ได้นะครับสำหรับผมนะก็มีจังหวะคอยแบบซ้อนเพื่อนหรือว่าดักเพื่อนเป็นอ่าทำได้ดีอ่ะนี่ครับมีจังหวะนี้ครับคอยดักบอลหรือว่า คอยเนี่ยดูจ่ายบอลนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคนนี่ดักบอลครับนี่โอ้โห กลางรับชั้นยอดครับทุกคนนี่เห็นปะคือกองหลังแบบวินาทีถ้าดูนะครับตอนนี้คือนำสองศูนย์อยู่นะเนี่ยมีจังหวะเห็นปะคือมันเล่นเกมรับดีขึ้นเลยอ่ะ เห็นด้วยแบบความรู้สึกเห็นชัดมากนะครับทุกคนจากที่ผมรู้สึกมานะครึ่งแรกเนี่ยมันจะมีจังหวะเออเออเป็นบางจังหวะนะแต่ครึ่งหลังมาถ้าเกมเรานำนี่แม่งอย่างเหนียว อย่างเวอร์อ่ะ แต่ข้อเสียผมยังรู้สึกว่ามันเออเออเป็นบางจังหวะนะเหมือนจะจิ้มได้แต่แบบเหมือนจะจิ้มจิ้มได้แต่ก็จิ้มไม่ได้อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะนี่มีจังหวะส่องไกลครับทุกคน ดักบอลได้แตะเข้ามาครับแล้วก็ซัดครับผมโอ้โหแต่ว่าตรงตัวไปหน่อยนะด้วยความที่มันไม่ใช่กลางรับสายแบบยิงไกลอะเนาะเป็นกลางรับจ๋าๆเลยอะทุกคนแบบมีความเร็วนะครับคอยวิ่งไล่หรือว่าคอยวิ่งแบบ อ่าตามนะครับตัวให้แบบเขาเล่นยากนะ นี่ครับนี่ เคลียร์มาซักกะเหลี่ยเก็บครับแล้วก็ส่งไปเพื่อเอ้ยล็อกเข้ามาครับแล้วก็ซัดเองครับโอ้โห ตรงตัว เสียดายอะ มาอย่างเทพมาพักบอลได้ครับจะจิ้มให้เพื่อนเล่นง่ายๆครับผมแต่เพื่อนเล่นยากไปหน่อยนี่ครับตรงเชื่อมเกมตรงกลางได้นะเนี่ยแบบคือปกติอะไม่รู้อะผมติดนิสัยการปัดแบบส่งแล้วก็ปัดอะซากะเหลี่ยแม่งขึ้นสูงจริงนะทุกคนแนะนำว่าอย่าเพิ่งอย่าพยายามปัดนะ ถ้าปัดนี่ขึ้นโคตรสูงอะผมบอกเลยเติมโคตรสูงอะ บางตัวผมปัดอะมันจะขึ้นแบบกลางรับอะถ้าผมปัดแบบให้มันแบบเติมเกมรุกใช่ปะหาช่องเองอะบางทีมันขึ้นไม่สูงนะแต่ซากะเหลี่ยนี่โหแม่งพร้อมวิ่งไปด้านหน้า ครับลูกกลางกาดนี่ไงดักได้จิมโอ้โห อยู่ถูกที่ถูกเวลาครับถือว่าทำได้ดีครับสำหรับกลางรับตัวนี้นะ skill มันก็แสดงผลนะครับครึ่งหลังนะทุกคนถ้าเกมเรานำมันก็จะแสดงผลนะครับว่าเกมรับของซากาเลียก็จะดีมากขึ้นนะครับ นี่ไงดักได้ว่าไงวัดความเร็วนี่จิ้มไปให้เพื่อน เพื่อนส่งมาไอ้ระยะประชิดก็เคลียร์ออกมาได้นะทุกคนกองหลังจ่ายไอ้กองกลางตัวรับจ่ายบอลได้ดีขนาดนี้ถือว่าแจ่มเลยนะแบบว่ามันไม่ได้แบบจ่ายเบี้ยวหรือว่าจ่ายอะไรขนาดนั้นนะเวลาหันหลังส่งถือว่าทำได้ดีนะครับนี่ปั๊มช่วยเพื่อนครับช่วยกันปั๊มนะครับทุกคน เล่นกันเป็นทีมนี่ไงเจอไปโอ้โห ยังแจ่ม มาเลยจ้ะ ตัดมาครับรอซากาเลียครับซากาเลียว่าไงครับล็อกมาโอ้โห มาที่ซากาเลียใหม่ครับ ซาร์ดหลอดม่วงลูกนี้ได้บินครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะฝ่ายตรงข้าม <laughs> บอกกูได้บินเฉยๆ ประมาณนี้เลยครับทุกคนซากาเลียนะใครที่แบบขาดกลางรับแจ่มๆผมบอกเลยว่าแนะนำนะครับเดี๋ยวผมไปขอตัดเกรดดีกว่าครับว่าซากาเลียร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ไปชมกันเลยครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับซากาเลียร่างนี้ส่วนตัวผมชอบนะถ้าผมมีทองผมก็อยากจะล่าเก็บมาได้นะเพราะว่า skill แฝงที่ได้มานะเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะสมมติว่าเราเกมเรานำครึ่งแรกใช่ปะครึ่งหลังมาเกมเรานำอย่างเงี้ยก็คือ skill มันก็จะเริ่มทำงานนะครับก็ทำให้เราแบบเวลา จะอุดหรือว่าจะแบบป้องกันการบุกของฝ่ายตรงข้ามคือถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับซาคาเลีย แต่ผมเห็นข้อเสียเล็กๆอันนี้ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่าหรือใครเปิดได้หรือใครใช้งานอยู่รู้สึกว่ามันชอบเติมเกมลุกป่ะทุกคน คือขนาดค่าพลังเกมลุกไม่เยอะนะเจ็ดสิบเองนะครับผมรู้สึกว่ามันเติมเกมลุกบ่อยมากๆนะครับผมว่าต้องควรปรับแต่งโค้ดด้วยนะไม่รู้อะแต่ว่าผมไม่ไม่ปรับอะผมก็ชอบอยู่ ดี เอ็ม เอฟ ในการ อ่าขึ้นขึ้นไปช่วยเกมลุกนะครับผม ขอตัดเกรดแล้วกันผมให้อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า เต็มสิบนะครับผม ข้อเสียก็ไม่รู้อะเล่นยังไม่เข้ามือแล้วกันสำหรับผมนะความรู้สึกอะอาจจะยังเล่นไม่เข้ามือด้วยความมันไม่ใช่ ไอ ดี เราด้วยเนาะมันก็อาจจะมีจังหวะที่แบบเราไม่รู้ว่านักเตะมันจะวิ่งประมาณไหนนักเตะเพื่อนร่วมทีมวิ่งประมาณไหนก็ส่งผลเหมือนกันนะครับส่วนตัวก็เก่งใช้ได้ครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ใครขาดกลางรับสายความเร็วนะครับดักบอลดีๆผมแนะนำเลยครับสำหรับซากาเลียตัวนี้นะแจมแมวแจวเรือใช้ได้เลยครับไม่ได้แย่เลยนะตัวนี้นะเป็นตัว เมตาตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่รู้สึกว่าส่วนสูงดีนะครับโอเคอายุใช้ได้ความเร็วมีนะครับ โอ้โหน้ำหนักอะไรอย่างงี้ดีแจ่มเลยครับอยู่ที่ว่าเราจะไปปรับใช้กับแผนเราประมาณไหนนะใครที่ขาดกลางรับนะครับผม แจ่มๆนะครับตัวที่แบบว่าคอยดักบอลนะครับผมหรือว่าตัวที่คอยแบบ อ่าซ้อนให้เพื่อนคอยดักบอลคอยกองอ่ากองหน้าคอยกองบอลจากกองหลังไอ้กองกลางฝ่ายตรงข้ามนี่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับใช้ได้เลยครับสำหรับซากาเลียตัวนี้นะใครที่ขาดอยู่ผมแนะนำเลยครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการรีวิวซากาเลียนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับก็ฝากช่องทางการติดต่อนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับอยากสอบถามอะไรอยากเล่นด้วยหรือว่าอยากหนึ่งหนึ่งด้วยก็สามารถไปเจอกันได้ใน TikTok นะครับหรือใครอยากสอบถามนะครับแนวทางการอัพนักเตะหรือสอบถามการจัดแผนการจัดโค้ชพี่เล่นนักเตะอย่างนี้ยังไงอะไรยังไงสามารถทักมาได้ทาง ไม่ Instagram ก็ Facebook นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนะทุกคนช่วงนี้ผมป่วยนะครับ ท้องเสียหนักมากนะครับตอนอัดคลิปนี้ก็คือเจ็บท้องมากๆนะครับก็พยายามมาอัดคลิปให้ทุกคนได้รับชมนะครับสำหรับการรีวิวซากาเลียตัวนี้นะถ้าพูดเบอร์ๆตรงไหนไปก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ